วันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ในการจะมาตรัสรู้นั้น พระองค์นั้นสามารถที่จะอย่างรู้ตั้งแต่ตอนประกาศใช่ไหมคะ ในการอย่างลงสู่โลกนะที่ประเทศอะไรคะ เนปาลลุมพินีแล้ว ว่าอโคหมัสมิโลกัสสะ เชตโถหมัสมิโลกัสสะ เป็นต้น และในในเรื่องของความฝันของพระองค์นั้น เป็นการฝันที่บอกได้เลยว่า พระองค์นั้นสามารถพยากรณ์ความฝันของพระองค์ได้ ซึ่งต่างจากพวกเราที่เป็นปุถุชนทั่วไป มักจะถามนู่นถามนี่ว่าฝันอย่างนี้หมายถึงอะไร แต่พระองค์นั้นฝันว่ามหาปฐพีที่เป็นที่นอนใหญ่ของตถาคตนั้น มีหิมหิมวันเป็นหมอนรองรับ ข้างซ้ายขาซ้ายพาดลงที่สมุทรด้านตะวันออก เป็นต้นนะคะ พระองค์นั้นสามารถพยากรณ์พระองค์ได้เลยว่า นั้นพระองค์จะได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ส่วนในข้อสองนั้น พระองค์ก็ได้ฝันเห็นหญ้าคางอกจากสะดือขึ้นสูงจรดฟ้า ในมหาสุบินข้อนี้ก็เช่นกันค่ะ พระองค์ก็สามารถพยากรณ์ด้วยพระองค์ได้ว่า ตถาคตนั้นจะตรัสรู้พร้อมด้วยอริยมรรคมีองค์แปดแล้วประกาศพระสัทธรรมนะคะ แก่มนุษย์และเทวดาไปจนถึงที่ไหนคะ
พรหม
พรหมโลกใช่ไหมคะ ในข้อสามฝันเห็นหนอนทั้งหลายมีสีขาวหัวดำคลานขึ้นมาตามเท้าจนถึงเข่านั้น เป็นมหาสุบินเพื่อให้รู้ว่าข้อนี้คฤหัสถ์ผู้นุ่งผ้าขาวเป็นอันมาก ถึงตถาคตเป็นที่พึ่งตลอดชีวิตค่ะ ในข้อที่สี่นั้นข้อที่ว่านกสี่จำพวกมีสีต่างกัน บินมาจากทิศทั้งสี่หมอบลงแทบเท้าของพระองค์นั้น พระองค์ก็สามารถพยากรณ์ได้ว่านกสี่จำพวกนั้นคือ
วรรณะสี่
วันนักสี่ใช่ไหมคะ คือกษัตริย์พราหมณ์แพทย์และสูตรนั้นมาเข้าถึงพระองค์ว่าเป็นที่พึ่งเป็นที่ระลึกเป็นที่ไปในเบื้องหน้า ประกาศตัวเข้าถึง วิมุตติและที่สุดนั้นวิมุตติญาณทัศนะเป็นที่สุดรอบนั่นเองนะคะ ส่วนในข้อที่ห้า ฝันว่าอุจจาระกองใหญ่เหมือนภูเขา แต่อุจจาระนั้นไม่เปื้อนพระองค์เลยค่ะ เราก็คงพอถ่ายได้ใช่ไหมคะ หลายท่านนี้นิยม เวลาฝันเห็นอุจจาระนั้นมักจะไปถามคนนู้นคนนี้แต่พระองค์ไม่ถามค่ะเพราะพระองค์รู้ด้วยพระองค์เองว่าอุจจาระก็คือโลกธรรมฝ่ายดีลาภนั้นเองนะคะในศาสนาของพระชินเจ้านั้นเป็นที่อิจฉาของศาสนาอื่นนะคะพวกเดรัจฉีอย่างยิ่งเลยค่ะ พระองค์นั้นไม่เปื้อนด้วยลาภยศสรรเสริญใดๆหรือโลกธรรมฝ่ายดีไม่เคยแปดเปื้อนพระองค์เลยแม้พระสาวกผู้ได้ตรัสรู้พร้อมแล้วเช่นกันค่ะ นี้เห็นไหมคะว่าพระศาสดาของเรานั้นสามารถที่จะหยั่งรู้ความเป็นพระสัมมาของพระพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของพระองค์แม้ในการ ฝันแม้ในการหยั่งลงสู่โลกใบนี้ตั้งแต่ลุมพินีแล้วและด้วยเหตุการณ์ทั้งหลายที่ตั้งอธิษฐานลอยถาดก็เช่นกันค่ะเราทั้งหลายนั้นควรที่จะสำนึกรู้สึกตัวเถอะว่าเป็นผู้มีบุญมากอย่างยิ่งแล้วที่ได้มีพระศาสดาผู้เลิศไม่เคยทรงหวั่นไหวกับโลกธรรมฝ่ายดีใดๆเลยแม้จะมีมากมายเพียงไรก็ตามค่ะ ด้วยเหตุนี้นะคะการมาเข้าเฝ้าในถิ่นนี้นั้นจึงมาเข้าเฝ้าบุคคลผู้เป็นอุบาสิกาคู่แรกนะคะอันมีมารดาของพระยสะและนางสุชาดาซึ่งเป็นอดีตมาภรรยาของพระยสะนั้นเอง ได้เข้าถึงความเป็นพระโสดาบันไปแล้วและนางนั้นก็ได้เป็นผู้ถวายข้าวมื้อแรก แก่พระพุทธพระโพธิสัตว์เพื่อการตรัสรู้แบ่งเป็นสี่สิบเก้าก้อนก็คือเสวยวิมุตติสุขณสถานที่เจ็ดแห่งนั้นเองค่ะขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้าผู้เลิศผู้ทรงเป็นนาถะของโลก อันสูงสุดด้วยเสียงกล่าวพระพุทธเจ้าค่ะ เดี๋ยวเราประทักษิณค่ะ